สวัสดีครับทุกคนผมเจษเอง วันนี้เราก็มาอยู่ที่เกม Brotato เช่นเคยฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลย วันนี้เรามาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าเจ้า Cyborg นะฮะ เรามาดูที่ความสามารถแรกเขาเลย ความสามารถแรกที่เขาให้มาคือเขาจะเริ่มต้นมากับตัวของ minigun ฮะ เจ้าตัว minigun ก็คือไอ้เจ้าปืนที่มันยิงรัวๆสีม่วงๆอ่ะอ่าใช่ แล้วก็ความสามารถหนึ่งที่ดีที่สุด อ่าไม่ใช่ดีที่สุดก็คือดีดีสุดๆเลย ไม่ใช่ไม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 ่ใช่ดีที่สุดอะดีสุดๆเลย อาจจะดีที่สุดของตัวนี้ก็ไม่ใช่ผมว่าข้างบนดีที่สุดกว่าสำหรับเจ้าชิ้นนี้ก็คือจะให้ Ranger Damage เพิ่มขึ้นมาถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออัพเพิ่มขึ้นมาได้อีก สองจุดห้า เลย เป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนะสำหรับการเล่น Ranger เนาะ แล้วก็ตัวเขาฮะโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือมันติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนฮะ ก็คือเขาจะปรับเปลี่ยนตัวของ Ranger Damage เขาให้กลายเป็นตัวของ Engineering หลังจากครึ่ง wave ข้างหลังเนาะ โดยเขาจะเปลี่ยนก็คือหนึ่ง Ranger เท่ากับสอง Engineering ยังไง สมมุติว่า wave หนึ่งอ่ะมี หกสิบ วิ สามสิบ วิแรกอ่ะเราจะสามารถทำความเสียหายเป็น Ranger ได้อยู่ฮะ เป็นแบบสมมติว่าเรามีค่า Ranger อยู่หนึ่งร้อยอ่ะ ก็คือเราทำความเสียหายใส่ Ranger Damage ได้แบบหนึ่งร้อยเลย ผ่านไป สามสิบ วิเข้า สามสิบ วิหลัง มันจะปรับเปลี่ยนตัวของค่า Ranger ที่เรามี หนึ่งร้อยน่ะ ตอน สามสิบ วิแรกเป็น Ranger ไม่ใช่เป็น Ranger สิ เป็น Engineering สองร้อย Damage ตอน สามสิบ วิข้างหลัง แบบนี้เข้าใจเนาะ ก็คือ สามสิบ วิแรกยิงเป็น Ranger สามสิบ วิหลัง ยิงเป็น Engineering แล้วก็ค่า debuff เขาก็คือตัวของ Engineering ของเขาเนี่ยจะถูกลดลงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือมีแค่ทางเดียวละมั้งที่ทำให้ Engineering เขาขึ้นมาเยอะก็คือมาจากตัวของ skill ที่ปรับเปลี่ยน Ranger เป็น Engineering ส่วนค่า debuff อีกสองอันเขาก็คือ Melee Damage กับตัวของ Elemental Damage เนี่ยจะถูกลดลงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ก็คืออัพไม่ขึ้น ส่วนอาวุธที่เล่นกับตัวเขาได้ สาม ชิ้นเลยที่ผมคิดว่านะ ก็คือมีเจ้าประแจที่เสก turret เจ้าตัวไอ้ไขควงที่เสกตัวของระเบิดติดพื้น แล้วก็ตัวของไม้กระดานที่ตีแล้วระเบิดเนาะ ในครั้งนี้จะเล่นเป็นตัวของไม้กระดานครับ เพราะคิดว่าอาวุธชิ้นนี้น่าจะโอเคที่สุดแล้ว เย่ ทำไมต้องเล่นตัวไม้กระดานทั้งทั้งที่มันเป็น melee แล้วเราอัพ damage ไม่ขึ้นเนาะ ตัวของไม้กระดานเนี่ยมันจะมีตัวอัพ damage ก็คือมันสามารถใช้ damage ของ Engineering ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทำให้มันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอยู่ฮะในการเล่นตัวของ Sentry กับตัวของไอ้นั่นมันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะผมว่ามองว่าค่อนข้างที่จะเล่นยากฮะ Sentry เราต้องพึ่งตัวของร่างอัปเกรดมันหน่อยอะมันจะแพ้มอน wave เยอะ ที่ผมลองเล่นหลายๆตาก็คือพอแพ้มอน wave เยอะบ่อยมากเลย เอ่อเน้นหาเจ้าชิ้นนี้ก่อนฮะ ชิ้นที่เราถือเนี่ย แต่มันไม่เจอเลยอะดิ ผมเสียตังค์เปล่าอะงงดวงแย่จัง เมื่อกี้เราอัพ Ranger แล้วเนี่ย Ranger เลยเป็นสามเลย ให้มาเยอะมากเลยฮะ ทุกคนรอสังเกตตอนช่วงวินาทีเนาะมันจะกลายเป็นวินาทีจะกลายเป็นสีฟ้าฮะก็คือวินาทีตอนช่วงนั้นเนี่ยไง มันจะถูกปรับเปลี่ยนเป็น Engineering เรียบร้อยฮะ อ่ะ กดดูปุ๊บ เมื่อกี้ตอนที่ผมเปิด wave ตอนต้นแรกก็คือตัวของ Ranger Damage ที่เราจะมีอยู่สองนะ ตอนนี้มันถูกเอ้ยไม่มีอยู่สามสี่ ตอนนี้มันถูกปรับเปลี่ยน Engineering ถึงหกแล้วเนาะ ตอนนี้เราเข้าไปฟาดใกล้ๆแล้วฮะ เพื่อจะระเบิดมัน Cyborg มาแล้ว โอเค ตอนช่วงหลังๆเราก็จะยิ่งแรงฮะ ตอนที่ช่วงเรามี Ranger Damage เยอะๆ เมื่อกี้ผมรี Ranger ทิ้งเหรอ ขี้ก็ได้ เอามามามา อึ๊บ อ่ามา เอาครับ regen เอา เย่ ตัวเราจะมีปัญหาแค่การเคลียร์บอสเนาะ ปัญหาเดียวที่เรามีก็คือการเคลียร์บอสนะ พูดพูดถึงเรื่องค่าสถานะเจ้าตัวนี้เวลาอัพตอนเลื่อนเลเวลเลย ค่าสถานะอย่างเดียวที่ตัวนี้ควรอัพครับก็คือ Ranger ฮะ ทุกอย่างควรลงที่ Ranger Ranger คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ตัวเราควรจะมีฮะ อ่าฮะ ใช่ ประมาณนั้นเลย แล้วก็มีค่าต่างๆก็คือตัวค่าเกราะกับดอนเนี่ยสองสองอย่างนี้ก็ติดมาด้วยก็ดีฮะ เป็นอะไรที่โอเคมาก คีเราไม่ติดเนาะ damage ของคีเรามันมันไม่ติดอะ ตัวของ damage ที่มันจะติด critical ผมไปนั่งอ่านวิกิมามันมีอยู่สองตัวนะ ก็เป็นตัวของ Potato หลักอะมันจะเป็นความความเสียหายระเบิดจากร่างกายอะไม่ใช่จากร่างกายจากความสามารถอะไม่ใช่ไม่ใช่จากพวกอาวุธอะแบบนั้นถึงจะติด critical ได้ฮะจากที่ผมไปนั่งอ่านมานะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ชิ้นเนี้ยมันติดระเบิดไม่ได้ ระเบิดที่มันตีออกไปเนี่ยมันไม่สามารถติดได้เนาะ มันต้องเป็นความสามารถเฉพาะตัวละครละมั้งถึงมันจะติดได้ ผมเห็นแค่สองตัวที่มันติดได้อะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ถามจริงเหอะรีไม่เจอเลยนะ เมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้รีไม่เจอเลยนะ Ranger เนี่ย มันมันจะมันจะแย่อะไรขนาดนั้นนะ เอออาวุธเราอ่ะไอ้เจ้าตัว minigun อ่ะเราจะสามารถอัพไม่ใช่เราจะเจอมันได้อยู่ประมาณประมาณ wave สิบสิบกว่านะ wave สิบขึ้นนะถึงมันจะมีพวกโอกาสการเจออาวุธสีม่วงมาให้เลยมาให้เราเจอ จนช่วงแรกเราก็ใช้มันอันเดียวไปก่อนก็ได้ฮะ ถ้าเกิดเราอยากเคลียร์บอสได้เราก็ควรถือมันไว้สักสองกระบอกเนาะแล้วก็ติดคีย์ไว้ด้วยฮะ โอ้โอ้โอ้ damage ระเบิดเราตอนนี้ยี่สิบแล้วฮะ โอ้โอ้ระวังหน่อย มันต้องปรับปรับเปลี่ยนนะตอนตอนแรกเราก็เป็น ranger ระยะไกลแล้วไปไปมาๆแล้วต้องมาตีใกล้ๆแล้ว มันอาจจะอาจจะไม่ค่อยชินหน่อยฮะ ผมไม่ค่อยเจอ ranger damage เลยอะดิ มันแย่ตรงนี้แหละ อ๋อนี่ไง ว้าว ว้าว ถ้าให้ดีก็ถือสองชิ้นก็ได้ฮะถือไว้สักสองชิ้นเนี่ยหรือว่าจะถือครึ่งต่อครึ่งเลยก็ได้ฮะถือระเบิดสามถือ ranger สามก็ดีฮะถ้าเกิดถ้าเกิดเราเจอนะ แต่ที่ผมเล่นส่วนใหญ่ผมชอบก็คือถือไว้สักสองอันเนาะสองสองชิ้นแล้วก็อีกสี่ชิ้นเป็นเจ้าตัว wave หลังอะเพราะตอน wave หลังมอนมันจะเยอะกว่าตอน wave ครึ่ง wave แรกเนาะ ที่ผมถือไว้สองชิ้นก็คือเอาไว้แค่เคลียร์บอสเฉยๆอะ แล้วระหว่างว่ามันจะเคลียร์ทันด้วย ถ้าเกิดเคลียร์ไม่ทันก็เอาไอ้เนี่ยครึ่งหลังปิดเอาเอาตัวระเบิดไปไล่ทุบเอา โอเค ใกล้จะลบเรียบร้อยแล้วฮะ ใกล้จะโอเคแล้ว นี่ทุบเลย ชิวๆอยู่นะ wave wave แรกตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาจะมีปัญหาแค่กับบอสอะ ไม่เอาครับ แล้วก็มีปัญหากับตัวเองด้วยที่รี ranger ไม่เจอ ดูดิ เอ้ยถามจริงเหอะมันไม่เจอเลยเหรอ ซีเรียสปะเนี่ย turret หยิบก็ดีฮะ turret มันช่วยเคลียร์ wave ได้อยู่ ค่อนข้างโอเคอยู่ฮะสำหรับเจ้า turret เกมนี้เกลือมากเลยนะฮะเนี่ยดวงไม่ค่อยดีเลยเกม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 นี้ไม่เจอ Ranger damage เลย Ranger damage เกมนี้ถือว่ามาได้แย่มากเลยห่วยห่วยมากรับไม่ได้ <laughs> รับไม่ได้ ไปทุบทุบมาทุบกระบาลไปเรื่อยๆเออ damage สามสิบนี่ก็โอเคแล้วนะสำหรับระเบิดสามสามเนี่ยโอเคอยู่ ตอนแรกๆก็โอเคอยู่ถ้าอยากจะเคลียร์บอสด้วยระเบิดได้ต้อง damage ร้อยนะเนี่ย damage ร้อยเนี่ยอาจจะรุนแรงพอที่จะทุบบอสได้โอเคอยู่ เออ ทุบแล้วหายไปเสียง เดี๋ยวผมต้องเก็บตังค์ซื้อนี่ไปละเดี๋ยวเอาไปเล่น wave แปดครับ wave แปดเป็น wave มอนพุ่งอ่ะมันจะค่อนข้างลำบากหน่อย ถ้าเกิดเรายังถือแค่ตัวระเบิดอ่ะ โอเคอยู่ อ่า Ranger เอ่อ รวมเลยครับแล้วก็ถืออันนี้อันนึง ปะเคมีสองชิ้นแล้ว เย้น่าจะเคลียร์ wave นี้ได้อย่างสบายๆนะแรกๆเนี่ย ผมถือไว้แค่สองพอนะผมชอบถือไว้แค่สองพอแล้ว เพราะตามที่บอกฮะตอนช่วง wave หลังมอนมันจะโหดกว่าตอนสามสิบวิแรกเนาะ wave แปด wave มอนพุ่งนะไม่ค่อยมีอะไรมากฮะเป็นมอนพุ่งเราไม่ค่อยลำบากกับตอนนี้ละแค่แค่ตอนนี้นะแต่ตอนสามสิบวิหลังเนี่ยจะเริ่มลำบากแล้ว <laughs> แต่ตอนสามสิบวิหลังจะเริ่มลำบากแล้ว เนี่ยตอนนี้ตอนนี้จะเริ่มลำบากแล้วฮะเราต้องเริ่มเข้าไปทุบใกล้ๆแล้ว ทุบไปเลยทุบกระบาลมัน เอ้ย อีกสิบห้าวิเท่านั้นฮะตังก็ได้ค่อนข้างใช้ได้อยู่ เกมนี้สำคัญก็คือเกาะฮะเพราะตัวเราต้องเข้าไปประชิดตัวเนาะเราเปลี่ยนจากระยะใกล้เป็นระยะประชิดแล้วตอนแรกที่เป็นเลนเป็นเป็น Ranger อยู่ก็โอเคอยู่นะ แต่ตอนนี้ต้องอัพเกาะมาช่วย Cannon Guard นะ อืม Cannon Guard ไม่ได้ใช้นะ โอ้ Ranger สาม โอเคอยู่มันไม่ได้ไม่ได้แย่ เลมอนฮะเอาฮะเลมอน น้ำเลมอนให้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 ฮิวโอเคดูดเลือดเอาครับ เลือดเอาฮะ wave เก้าเป็น wave มอนเยอะนะ ตอนนี้ค่า Ranger ผมอยู่ที่สามสิบห้าแล้วเนาะก็มาได้ค่อนข้างโอเคอยู่ ละมั้ง ฮ่าฮะ ละมั้ง ผมต้องไปหา Ranger เพิ่มไม่ไม่ก็คีเพิ่มเนี่ยถ้าเกิดอยากจะเคลียร์บอสด้วยเลนด้วยไอตัว minigun สองสองกระบอกของผมเนี่ย ต้องไปหาตัวคีเพิ่ม อืมตอนนี้ไล่ยิงไปก่อน wave นี้เป็น wave สบายๆนะ ทั้ง wave ทั้งทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังเลย ตัวเรามันเคลียร์พวกนี้ได้โอเคแล้วฮะ เนี่ยไล่ทุบกระบาลมาเลย เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องไล่ไล่ทุบกระบาลแล้วเพราะตอนนี้ damage จะเหลือหนึ่งฮะ ตอนนี้มันแปลง engineering ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเจ็ดสิบหน่วยสิ ไปทุบเลย ใกล้ถึงร้อยฮะก็น่าจะโอเคนะถ้าเกิด damage ทุบถึงร้อยเนี่ยเคลียร์บอสสบายๆอยู่ อืออืออือ ทุบหน่อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ไม่ใช่ ตอนนี้มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ อ่า ตัวติดทุบระเบิด อ๋อ ใช่สิ ไอตอนอัพมันสีฟ้ามันเพิ่มการรับได้ได้ด้วยเนาะ ทั้งเพิ่มเปอร์เซ็นต์ทั้งเพิ่มการรับด้วย ผมไอผมลืมข้อนี้ไปเลยว่ามันจะเพิ่มทั้งการรับเนาะ การรับ damage จาก ห้าสิบอะ Ranger ฮะ ถึงมันจะต่ำต้อยก็เถอะ Ranger ครับ เอา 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 สีแดงจะรับได้ที่ หกสิบ เนาะ ไม่ใช่สีแดง สีสีฟ้า สีม่วง อ่ะ สีม่วง ม่วง ม่วง อ๋อ สิบเอ็ด นี่ไม่ใช่ wave บอลฮะ สิบเอ็ด เป็น wave มอน โอเคอยู่นะ ไม่แย่ฮะ wave มอนเยอะก็ไม่ ก็ไม่เลวสำหรับเรานะ มอนเยอะก็ ก็ไม่ได้แย่สำหรับเรามากฮะ แต่เจอบอสก็ได้ตัว ตัวนี้มันยังไงก็ได้ฮะ ตอนนี้รูป รูปเกมกำลังมาค่อนข้างสวยงามนะ ตอนนี้ต้องหา cri เพิ่มหน่อยละ ต้องการ ต้องการ critical เพิ่ม ผมจะเอา critical ไปกวาดล้างทุกคน มันต้องโดนผมจับแน่นอน นี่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  เข้า wave หลังครับ ไปไล่ทุบเลย ตอนนี้ damage ที่ แปดสิบเอ็ด หรือเปล่า แปดสิบเอ็ด น่าจะเป็น damage จาก อาวุธสีม่วง โอ้ โดนชนเจ็บอยู่นิดหน่อยฮะ เลือดเราก็แปดยี่สิบแปดนะ ก็เยอะอยู่มั้ง ก็เยอะแหละ สำหรับตัวเรน สำหรับตัวอาวุธประเภท Ranger เลือดขนาดนี้ก็เยอะนะ ปึ๊บปึ๊บ ผมพยายามเดินไปตัดต้นไม้ด้วยเผื่อ drop กล่องครับ ขอกล่องขอบคุณ โอเค ไลท์ติวเอา เกาะได้นะ เวมอนเยอะครับ อัพเลมอนไปด้วย อ่า นี่ไม้กระดาน เอานี่ บวก harvesting ไปเลย ไม้กระดาน อัพเป็นสีม่วงชิ้นหนึ่งเลยฮะ เออ lifesteal ไม่เอาแล้วนะ ชิ้นชิ้นนี้มันลบ lifesteal lifesteal เรามีต้องสิบนะ นี่ wave มอนแบบเบิ่มๆมอนมหาศาล มอนแบบเยอะมากๆ แต่เป็น wave มอนงูด้วย ไอ้เจ้างูกระดูกพวกนี้มันถึกเหลือเกิน นี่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  ตัวเราก็ถึกนะ เรามีค่าเกราะต้อง เก้าหน่วยเนี่ย take damage ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือยัง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่เนาะ ลดลงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็โอ โอเคฮะ ฉันจะเก่งมากตอน สามสิบ วิหลัง ตอนนี้ก็เก่งอยู่ แต่ตอน สามสิบ วิหลังจะเก่งกว่า ฮ่าฮ่า ผมไม่เจอพวก Explosive เลย ไอ้เจ้าตัวที่มันเพิ่มระเบิด ระยะระเบิดเราทำให้แบบกระตึงหนึ่งอะ ดูดูดู ทุกคนดูระเบิดมันระเบิดดิ ระเบิดอยู่กระตึงหนึ่งอะ ระเบิดอยู่กระตึงหนึ่งอะ โอ้ยมอนเยอะนี่ลำบากจริงๆ ถ้าเกิดจะเป็นพวก turret ดีๆ ก็จะเป็น turret ที่ผมแนะนำก็จะเป็นสีม่วงกับสีแดงเนาะ turret สองชิ้นนั้นน่าจะโอเคสุดแล้ว อันส่วนอันสีฟ้าไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ สีฟ้ากับตัวแรกผมผมเชียร์ตัวแรกมากกว่า ตัวแรกจะให้ damage ที่สูงกว่า เพราะตัวสีฟ้ามันยิงเป็น elemental damage เนาะ แต่ Elemental Damage เราอัพไม่ขึ้นนะดิ อ่า ชิ้นนี้เป็นชิ้น เป็นชิ้นที่ปลดจากไอตัวการเล่นเนาะ บวกสาม เอช พี ฮะ แล้วก็หยิบอาหารมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนอาหารนั้นเป็นความเสียหายแบบระเบิดที่คิดตามพลังชีวิตที่เรามี เก็บมาเลย เป็นตัวของตัว กระต้อน ใช่ไอเจ้ากระต้อนไหม ใช่แหละ เดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันเร็วๆนี้อะ คีลบเกาะได้นะ คุ้มอยู่ฮะ ไอเจ้าตัวแหวนเนี่ย อ่า ชิ้นนี้ก็ดีฮะ ชิ้นนี้ก็เอาฮะ โอเค ตอนนี้ผมมีสีแดงนะ สีแดงจะรับ damage ได้ที่ หกสิบห้า พร้อมกับโอกาสเปอร์เซ็นต์ในการระเบิด สี่สิบ เยี่ยม เยี่ยมอยู่ ตอนนี้คีย์ผมมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ค่อนข้างโอเคนะ น่าจะพอเคลียร์บอสได้อยู่นะฮะ แต่เราต้องวิ่งประกบมันหน่อย หรือไม่ก็ต้องหาตัวของ Ranger Damage เพิ่มอะ ผมอยากเก็บอาหารเราจะระเบิดโชว์ยัง นี่ไง ระเบิดโชว์แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> นี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันคิดตามพลังชีวิตเราเนาะ พลังชีวิตเรามีติดเดียวเองนะ damage ระเบิดก็สามสิบแปดเองแล้วมั้ง หมวกไอ้ damage ที่เราซื้อไปจากตอนนั้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ damage สักสี่สิบอะ เพราะตอนนี้ผมทุบร้อยแล้ว ทุบติดคีย์สองร้อยสิบแปด เออ สุดโหด <laughs> สุดโหดไปเลยครับ เออเธอเลยผมทำงานหนักมากเลยเนี่ย ตังค์ได้เยอะอยู่นะ โอเคอยู่ เว็บนี้ก็เว็บสบายๆ ตัวผมเริ่มเข้ารูปแล้ว ลบไปเถอะ Engineering เราอะ <laughs> มันลบไปเถอะ อ่ะ Ranger ครับ อืมอืม สิบสี่ wave บอสเนาะ อันนี้เอาครับ เป็ดเอา เป็ดกับกาบเอาฮะ สี่สิบเอ็ดแล้ว damage ติดขี้เจ็ดสิบสอง ตัวของ minigun เรามารับคีย์ได้แค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็เยอะ เยอะเลยแหละ หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ปกติมันจะรับได้แค่ประมาณเท่าไหร่เองอะ โอ้ อันนี้ อันนี้สองเลยนี่หว่า ไม่รีบมารับ มันรับได้สองเนาะ ส่วนพวกตัว Ranger ระยะไกลมันรับแค่ หนึ่งจุดเจ็ด เองเหรอ ประมาณนี้แหละ แต่พวก turret มันติดคีย์ไม่ได้เนาะ ไอ้เจ้า turret ตามพื้นเนี่ยมันติด มันติดคีย์ไม่ได้ฮะ นี่เนี่ย ทุบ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  อ่ะ เข้า wave หลังแล้วฮะ ไล่ทุบเลย ผมพอมีค่าดูดเลือดอยู่นะ พร้อม พร้อมกับค่า regen ด้วย ถ้าเกิดเราเล่นตัวของประแจเนี่ย มันจะมาลำบาก wave สิบสามนี่แหละ เพราะที่ความมันมีมอนปลาหมึกด้วย ทำให้เราจุกไม่ ไม่ มัน มันไม่ทันนะ ถ้าเกิด sentry ส่วนใหญ่เราไม่เป็น sentry สีม่วงอะโอกาสการรอด wave นี้คือต่ำมากเลย ที่ผมเล่นมาหลายๆรอบอะ เดี๋ยวเจอฮะ เป็ดไป ไม่เอานะ น้ำ เลือดเหรอ แทนที่ฮิวนะ หลังๆเรายิ่งจะฮิวแรงมากๆเลย อ่ะ อันนี้เอานะ บวกค่าต้นไม้ได้แทนที่ อันนี้เราต้องประกบบอสนะฮะ ประกบบอสน่ะ โอเค เดี๋ยวบอสจะมาประกบเราเองนะ เพราะเราต้องฆ่ามันให้ทันสามสิบวิแรกนะ แต่จะเป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดแล้ว ถ้าเกิดเราฆ่ามันได้ทันสามสิบวิแรก มันจะลงตัวที่สุดแล้ว เออ ผมพยายาม deal damage เรื่อยๆอยู่ ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเข้าไปทุบมากอะ โอเค ทันอยู่ damage เราค่อนข้างอร่อยเหาะอยู่ฮะ เคลียร์พอเคลียร์ทัน เดี๋ยวตู้สังเกตนะฮะ ตอนเนี้ย sentry heal เราจะ heal แค่สองหน่วยเนาะ เดี๋ยวรอครึ่งสิบสามสิบวิหลัง อะ ตอนเนี้ย heal สิบหน่วย <laughs> ขึ้นมาห้าเท่าเลยอะ <laughs> ขึ้นมาห้าเท่าเลยฮะ heal ได้สิบหน่วยต่อวิอะ เฮ้ย ฮิวเยอะมากเลย sentry คู่อันเนี้ยมันเริ่ม sentry คู่บุญ <laughs> มันจะตายพร้อมกับเราฮะ แล้วถ้าเกิดมันยังมีมัน มันก็ยังจะมันเราเรา มันก็ยังจะมีเราฮะ ตัง wave นี้ได้น้อยจากผมต้องเดินออกจาก sentry สุดหลักแล้ว โอ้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  จะเป็นศพ ผมไม่มีดอสเลยสิ อืม อาโมหก เอาสิ เป็นยังไงมันเอามาได้เนาะ เอาครับ อุ้ย ไม่ได้อะ เอานะ เอาครับ robot เอาด้วยก็ได้ โอเค ผมต้องไปหาดอทเพิ่มเป้าวันเนี่ย ต้องไปหาดอทแล้วป่ะเนี่ย รู้สึกว่าดอทรู้สึกว่าจำเป็นเลย แต่มันไม่เจอพวกค่าดอทสูงๆให้ให้เราเก็บมากๆเลย เดี๋ยวต้องไปหาหน่อยละ เกมนี้ดวงในการอัพตัวของไอ้นี่เรามามาน้อยมากเลย แต่ตัวของไอเทมเราค่อนข้างโอเคนะ มันไม่ได้โอเคมากอะ มันก็โอเคอยู่อะ มันจะมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่เอาไว้เล่นกับตอนที่เราเล่น turret โอเคมากเลย มันจะเป็นตัวของเครื่องเครื่องมือเป็นไอเทมประจำตัวของเจ้า Engineering อ่ะ มันจะทำให้ลด cooldown การโจมตีของพวก sentry ลดลดลงอ่ะ เป็นไอเทมที่ดีมากเลยครับ เหมาะกับการเล่น sentry มากเลย sentry เราจะตีเร็วมากๆเลยถ้าเกิดเรามีมันเยอะๆ แจ๋วสุดเลย ลด cooldown การโจมตีของพวกสิ่งก่อสร้างอ่ะ ใช่ใช่ใช่ชิ้นนั่นแหละ เดี๋ยว wave สิบห้าได้ตังค์เยอะอยู่นะ ได้ตังค์ห้าร้อยเลยเนี่ย ค่อนข้างร่ำรวยเลย อู้เนี่ย ถ้าเกิดมันมาแบบนี้แต่แรกๆเนี่ย ทุกอย่างมันคงจะสบายกว่ากว่านี้เนาะ ไอแอบนะ เค้กครับ ผมต้องการเลือด โอ้ ตอนแรกนึกว่า damage ห้าร้อย damage ห้าสิบเนาะ แต่แค่มา stack กันเฉย wave นี้เป็นเสกมอนตัวแดงอะ ทำให้มอนถึกขึ้นเนาะ วิ่งเร็วขึ้นด้วย แล้วก็ตีแรงขึ้นด้วย ไอ้พวกมอนใจร้าย ไหนเข้ามาใกล้ๆสิ ถ้าเหลือเราเจอแค่สองเครื่องแล้วเราก็ไม่เจออีกเลยเนาะสามเครื่องอ๋อไม่ใช่มันเป็นความสามารถจากการคิวต้นไม้เนาะ ถ้าเกิดให้ดีก็เอาต้นไม้มาให้เยอะๆก็ได้ผมจะได้ตีแล้วเกิดต้นไม้เยอะๆโอเคตอนนี้เปลี่ยนไปเจนนิ่งนะฮะ damage ที่ร้อยห้าสิบ ฮิวมาฮิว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  อยู่กับที่ไว้เลยฮะ ทุบกระโหลกมัน damage ร้อยหกสิบตอนนี้ก็น่าจะโอเคนะพอผ่านพวก wave พวกตัวนี้ไปได้อยู่ แรงอยู่ฮะแรงอยู่ ถ้าเทียบกับพวกตัวปกติที่มันไม่ใช่สายเฉพาะทางเนาะ ตีได้ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบแค่นี้ก็แรงแล้วฮะ โอเคไม่ได้รวยมาก Ranger ครับ <laughs> ตอนนี้ทุกอย่างมาลงที่ Ranger หมดเลยอะ อืมอืม ปิ้ง เอาครับ นี่ไง Explosive อันนี้เอาครับชิ้นนี้ก็เอานะ โอเคมีของให้ซื้อเต็มเลย อยู่ใกล้ sentry สุดรักไว้ฮะ damage คีผมอยู่ที่เก้าสิบแล้วสำหรับตอนนี้นะสำหรับปืน minigun ที่เรามี ผมอยากเจอ minigun เพิ่มจังผมจะทำให้มันกลายเป็นสีแดงอะ สีแดงไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มอะไรนะน่าจะเพิ่ม damage แหละ ตอนนี้สีม่วงคือมันรับ damage ได้แค่ห้าสิบเนาะไม่แน่ใจว่าสีแดงมันรับได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า น่าจะได้เพิ่มขึ้นนะ เอ้ยอยากเจอให้มันได้สีแดงจัง แต่ผมก็ไม่อยากถืออาวุธชิ้นเดียวนะผมอยากจะเปลี่ยน แต่ถือชิ้นเดียวมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ อาจจะเคลียร์บอสไม่ทันนะ เดี๋ยวเคลียร์บอส wave หลังๆมันยากอีกอะถ้ามันเจอบอสที่มันน่ารำคาญหน่อย เคลียร์สามสิบ wave สามสิบวิหลังมันค่อนข้างที่จะลำบากอะ เฉพาะบางตัวนะ ตอนสามสิบวิหลังมันจะเคลียร์ลำบากฮะ ผมเลยคิดเล่น play safe ดีกว่าว่าเอาสามสิบวิแรกให้มันจบไปละจะได้ไม่ต้องมีอะไรติดติดค้างกับเจ้าบอส เห็ดครับ Ranger ไป เอานะชิ้นนี้ควรหยิบชิ้นแรกนะฮะไอ้เจ้าตัว Explosive เนี่ย ไปไปก่อนอ่ะบอสครับ บอสเกิงล่างโอเคตัวอันนี้ไม่ค่อยใช่ปัญหามาก เมื่อกี้หลังจากเคลียร์บอสได้เราได้มาเป็นเจ้าตัว Heavy Bullet เนาะ เป็นไอเทมที่ดีมาก ซื้อชิ้นนี้ซื้อชิ้นนี้ฮะ แล้วก็ซื้อไอ้นี้ไปด้วย ก็จะถึง wave บอสเต็มทนแล้วนะ ตอนนี้เรามาเช็ค Ranger Damage เราอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เนาะสำหรับ Critical ถูกลดลงไป ห้า เมื่อกี้ โอเคนะ ตอนนี้ damage ต้อง แปดสิบ เนี่ย แรงสุดๆเลย โอ้ ตอนนี้น่าจะสบายๆแล้วนะ ผมหวังว่าผมจะไม่ไม่ตาย wave บอสนะ แต่ตอนนี้ผมอาจจะต้องไปหาค่า damage ลงเพิ่มนะ เราจะได้สังหาร wave บอสเร็วๆนะ ผมไม่อยากให้มันยื้อไปถึง สามสิบ วิหลังอะ ตอนนั้นอาจจะลำบากนะ แต่เกมนี้ผมไม่เจอพวก sup ตัวของ Ranger เลยฮะ อย่างเช่นตัวทำให้กระสุนทะลุ อย่างเงี้ยผมไม่ค่อยเจอเลยฮะ ทำให้เราจำกัดการวงการยิงใส่ตัวพวกนี้น้อยมากเลย มันจะไปพึ่งตัวของไอเนี่ยข้างหลังแทนอะแต่มันทุบขี้ทีห้าร้อยเลยนะ แรงไปเป้า นี่แรงเกินไปหรือเปล่าวะ แถมมาเจอ sentry heal แค่อันเดียวด้วย ถ้าเกิดเจอหลายเครื่องกว่านี้เราเราน่าจะแวะได้หลายหลายที่อยู่ฮะ ได้เวลาละลาย ขี้ไป max เอช พี ไปเลยฮะ ยังไงเราไม่ได้อัพอะไรเพิ่มแล้ว มาช้าไปหน่อยนะ ไม่มี โอ้โห แล้ว แล้ว แล้วเพิ่งมา แล้วเพิ่งมานะพ่อคุณ ไปฮะ บอส บอสครับ เคลียร์ตัวนี้ก่อนนะ ทุกครั้งที่ผมเล่นฮะ ผมแนะนำให้เคลียร์เจ้าตัวนี้ก่อนเลย เนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่มันปล่อยเม็ดหันษาหมุนติ้วๆเลยเนี่ย แนะนำให้เคลียร์ตัวนี้ก่อน ตอนแรกเรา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 เคลียร์มันสบายนะ เพราะตัวนี้ยังไงมันวิ่งตามเราฮะ เดี๋ยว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 ตอนนี้มันจะแอบแล้ว เราพยายามวิ่งตามยิงมันนะ มันจะแอบหลังเพื่อนมันอะ แล้วเราก็ฆ่าเพื่อนไปเลยฮะ ทุบ ทุบได้ทุบนะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมปล่อยมันวิ่งเล่นฮะ ผมผมผมจะรอเอาเอาเนี่ยทุบกระบาลมัน สี่สิบวิหลังฮะ น่าจะเข้าสี่สิบวิหลังนะ โอเค เดี๋ยวปล่อยมันวิ่งเล่นไปในแมปฮะ ปล่อยมันหลั่นล้าไปก่อน อย่า ผมอยากจะปิดฉากมันด้วย อ่ามา ได้เวลาตายเองแล้ว นี่ นี่ หกร้อย damage ฮ่าฮ่าฮ่า Cyborg อำมหิต โอเคครับทุกคน สำหรับตัว Cyborg ในวันนี้ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะต้องสวิปรูปแบบการเล่นค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะ ระหว่าง wave เนาะสำหรับการเล่นตัวของ minigun ที่มันติดให้แต่เริ่มต้นนะ กับเจ้าตัวไม้กระดานระเบิด โดยค่าสถานะเริ่มต้นที่ผมแนะนำก็จะเป็นเจ้าตัว Ranger ฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อัพได้ที่มันบวก Ranger ซื้อเถอะครับ มันคุ้มค่ามาก แล้วก็ค่าอีกค่าหนึ่งที่หาได้ถ้าเกิดดีก็คือค่า critical นะ ถ้าเกิดหาได้เยอะๆก็ดีนะ แต่ติดไว้สัก ยี่สิบ สัก สามสิบ ก็โอเคแล้วครับ ค่าต่อไปที่แนะนำก็คือตัวของ armor แน่นอนฮะ เราเป็นสายระยะประชิดอยู่แล้ว ในตอนครึ่ง wave หลัง armor เป็นสิ่งที่จำเป็นมากในการที่จะเข้าประชิดมอน ตัวต่อไปก็คือเลือดฮะ กันเราวูบแน่นอนฮะ กันเราวูบ ตัวของดอเนี่ย ถ้าเกิดติดได้ก็ดีนะ แต่ผมไม่ค่อยเจอเลยอะดิ ก็ไม่เป็นไรฮะ ส่วนไอเทมที่ดีอะถ้าเกิดเจอเนี่ยเนี่ยผมให้ตัวนี้เลย เอ็ม วี พี ของด่านฮะ เจ้าตัว Medical Turret เนี่ย เป็นตัวที่ดีมาก มันอาจจะฮิวน้อยฮะในช่วง สามสิบ วิแรกอะเพราะช่วง สามสิบ วิแรกมันยังไม่นัวมากเนาะ แต่ช่วง สามสิบ วิหลังที่มันเริ่มนัวเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวแบกเราได้หลายรอบมากเลยฮะ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ในเกม Brotato ผมก็ขอตัวลาเพียงนี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับผม บาย บาย